ละครสั้น FC เรื่อง ครูโรคจิต จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันโอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บตีนจังเฮ้ย มาโรงเรียนสายแล้วไหมเนี่ย โหเจ็ดโมงห้าสิบสามแล้วด้วย ฮะ เราจะต้องรีบไป รีบเข้าห้องเรียนก่อนดีกว่าโหมาสายเจ็บเป่งเลย ฮะ ยังไม่มีใครมาเลยเหรอโอเคไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยนั่งไปก่อนกันแล้วกัน อะไรเนี่ยเฮ้ยโรคจิตเนี่ย เฮ้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปทำงานสายแล้วเนี่ยไปเถอะเอ้ยไปสอนนักเรียนสายแล้วเนี่ยเฮ้ย เราต้องรีบไปสอนนักเรียนอีกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยจะถึงห้องเรียนแล้วจะถึงห้องเรียนแล้ว เฮ้ย สวัสดีนะนักเรียน ครูมาใหม่นะจ๊ะครูชื่อ ครูแอร์นะ เออแต่ครูเป็นผู้ชายนะจ๊ะเออชื่ออาจจะเหมือนผู้หญิงซะหน่อยฮะ ทำไมเด็กๆสวยจังนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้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  อ่ะนักเรียนเดี๋ยว ครูมาก่อนนะ เด็กนักเรียนสวยมากเลยเออ เราอ้ามโรคจิตสิ มันควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วอ่ะโอ๊ย ไม่ไหวแล้ว นักเรียนแป๊บนะ นี่หนูตามครูมาหน่อยสิทำไมหรอคะตามมาเถอะนะ ก็ได้ค่ะ เสร็จโจรแล้วเรา <laughs> มานี่หน่อยมานี่หน่อยครูจะพาไปไหนอะอยู่นิ่งๆครูจะทำอะไรอะเสร็จโจรแล้ว เอ๊ะทำไมครูไปนานจังต้องรีบตามไปหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไม้ไม้อยู่ไหนไม้ นี่ไงเจอแล้ว นี่นะ ฮ่าฮ่าฮ่านี่ละโอ้ยโอ้ยเธอเป็นไรไหมเธอเธอ เราไม่เป็นไรอ่ะขอบคุณนะแคนดี้ที่มาช่วยเราอ่ะเรารีบออกไปกันเถอะโอเคโอเคเราจะต้องไปประกาศข่าวว่าให้ครูโรคจิตคนนี้มันออกไปเราจะต้องไปแจ้งผอ.กันก่อนดีไหมได้ได้ตามเรามานะ เคเคเคผอ.คะผอ.เขาไปไหนเนี่ยอ๋ออยู่นู่นนี่ผอ.คะผอ.หนูมีอะไร จ๊ะ เออคือว่าหนูอ่ะจะมาบอกว่าครูโรคจิตอ่ะที่เข้ามาใหม่อ่ะเขาจะข่มขืนเด็กค่ะเขาจะข่ม แคลรี่ค่ะ เหรอ หืมไม่ได้ อย่างนี้ครูต้องจัดการให้สะสมและ จริงค่ะผอ.ผอ.ตามหนูมาเลยนะคะแล้วผอ.ก็ไปไล่ออกเลยนะคะจ้าจ้าจ้า ไปกันค่ะ เอออืมอืม ครูโรคจิตต้องโดนไล่ออกแน่ฮ่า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  นี่ฉันมีเรื่องจะคุยอะไรซะหน่อยแกไปข่มขืนเด็กมาทำไมแก เป็นคุณครูนะฉันจะไล่แกออกแน่ ไม่เอาครับคุณเออเออไม่เอาครับผอ.ผมขอโทษแล้วผมจะไม่ข่มขืนเด็กอีกแล้วครับมันไม่มีครั้งต่อไปแล้วแต่ถ้าฉันอะเอาเอาแกไว้อะแกก็น่าจะไปข่มขืนเด็กอีกแน่แกนี่มันโรคจิตจริงๆนะเป็นครูภาษาอะไรเนี่ยข่มขืนเด็กฉันไล่แกออกออกไปซะไม่ ฮือฮือโดนไล่ออกเลย อือยังไม่น่าไปทำอย่างนั้นเลยอ่ะโห จะสมัครงานได้ไหมเนี่ย ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องนี้อันนี้คือทำตัวอย่างให้นะคะใครเจอครูแบบนี้ก็อย่าลืมไปฟ้องผอ.ได้นะคะแล้วก็ให้ผอ.ไล่ออกได้นะเพราะ สิ่งที่คุณครูทำหรือเด็กนักเรียนทำมันไม่ดีนะคะต้องไปฟ้องครูหรือผอ.ก็ได้ค่ะให้โดนไล่ออกนะคะและก็เตือนเพื่อนว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะคะเพราะมันไม่ดี นะคะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายค่ะ